สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าหลังสงคราม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของรายการ ขอเริ่มต้นกันด้วยสงครามเกาหลี สงครามเกาหลีเป็นสงครามระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี หรือเกาหลีเหนือ กับทางสาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้ โดยทางเกาหลีเหนือได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน และสหภาพโซเวียต ส่วนทางเกาหลีใต้ ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากสหรัฐอเมริกา สงครามนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เมื่อทางเกาหลีเหนือได้ส่งกองทัพเข้ารุกรานเกาหลีใต้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ได้ยุติลง ทางสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกา ได้จับมือกันและเข้ามาทำการปลดปล่อยเกาหลีจากการควบคุมดินแดนอาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1945 ภายหลังจากสงครามยุติลง เกาหลีได้ถูกแบ่งแยกกันอยู่ตรงที่เส้นขนานที่ 38 กลายเป็น2เขตแดนของการยึดครอง ทางสหภาพโซเวียตและจีนได้ปกครองดินแดนครึ่งหนึ่งจากทางเหนือ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ปกครองดินแดนอีกส่วนครึ่งหนึ่งจากทางใต้ โดยชายแดนตั้งอยู่ที่เส้นขนานที่ 38 ในปี 1948 สองรัฐเอกราชได้ถูกสถาปนาขึ้น อันเป็นผลมาจากการตึงเครียดทางการเมืองของสงครามเย็นระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกา รัฐสังคมนิยมได้ถูกก่อตั้งขึ้นในส่วนทางเหนือภายใต้ผู้นำฝ่ายลัทธิคอมมิวนิสต์และรัฐทุนนิยมในส่วนทางใต้ภายใต้ผู้นำต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ทั้งสองรัฐบาลของรัฐเกาหลีใหม่ต่างอ้างว่าเป็นรัฐบาลที่มีความชอบธรรมด้วยกฎหมายแต่เพียงฝ่ายเดียวของเกาหลีทั้งหมดและไม่ยอมรับเขตชายแดนเป็นการถาวร ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นจนนำไปสู่สงคราม เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีนได้ข้ามเขตชายแดนและลุกเข้าสู่เกาหลีใต้เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งองค์กรสหประชาชาติได้อนุญาตให้มีการจัดตั้งกองทัพ ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งองค์การสหประชาชาติได้อนุญาตให้มีการจัดตั้งกองบัญชาการสหประชาชาติและส่งกองทัพไปยังเกาหลีเพื่อขับไล่สิ่งที่ได้เป็นที่ยอมรับแล้วว่า เป็นการลุกรานของเกาหลีเหนือ 21 ประเทศของสหประชาชาติต่างได้มีส่วนร่วมในกองทัพสหประชาชาติกับทางสหรัฐอเมริกา ภายหลัง2 เดือนแรกของสงคราม กองทัพเกาหลีใต้ และกองทัพสหรัฐที่ถูกส่งมายังเกาหลีอย่างรวดเร็วนั้นกำลังจะพ่ายแพ้ กองทัพเกาหลีใต้และกองกำลังทหารสหรัฐได้ถอยร่นกลับไปยังพื้นที่ขนาดเล็กหลังแนวป้องกันที่เป็นที่รู้จักกันคือวงรอบปูซาน ในเดือนกันยายน ปี 1950 การยกพลขึ้นบกเพื่อต่อต้านการลุกรานของสหประชาชาติได้ถูกเปิดฉากขึ้นที่เมืองอินชอน และตัดกำลังของกองทัพประชาชนเกาหลีเป็นจำนวนมากในเกาหลีใต้ มีผู้ที่หนีรอดจากการถูกโอบล้อมและถูกจับกุมเพื่อบังคับให้กลับไปยังทางเหนือ กองทัพสหประชาชาติได้รุกเข้าสู่เกาหลีเหนือในเดือนตุลาคม ปี 1950 และเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วไปยังแม่น้ำยาลู
ซึ่งเป็นชายแดนติดกับประเทศจีน
แต่เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ปี 1950 กองกำลังทหารจีนของกองทัพอาสาสมัครประชาชนที่ได้ข้ามแม่น้ำยาลูและเข้าสู่สงคราม การแทรกแซงของจีนที่น่าประหลาดใจทำให้กองทัพสหประชาชาติต้องล่าถอยออกไป และกองทัพจีนได้ลุกรานเข้าสู่เกาหลีใต้ในปลายเดือนธันวาคม ในสิ่งเหล่านี้และการต่อสู้ที่ตามมานั้น กรุงโซลถูกยึดเป็นครั้งที่ 4 และกองทัพฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ถูกผลักดันกลับไปยังจุดตำแหน่งเส้นขนานที่ 38 ใกล้กับจุดเริ่มต้นสงคราม ภายหลังจากนี้แนวหน้าได้ถูกทำให้คงที่ และ 2 ปีสุดท้ายของการสู้รบก็กลายเป็นสงครามบั่นทอนกำลัง สงครามทางอากาศ อย่างไรก็ตามไม่เคยถูกทำให้จนมุม เกาหลีเหนือได้อยู่ภายใต้กองทัพอากาศทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ของสหรัฐ เครื่องบินขับไล่ไอพ่นได้เผชิญหน้ากันแต่ละฝ่ายในการรบทางอากาศต่ออากาศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนักบินสหภาพโซเวียตได้บินอย่างลับๆเพื่อปกป้องพันธมิตรฝ่ายลัทธิคอมมิวนิสต์ของพวกเขาเอง การสู้รบได้ยุติลงเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 1953 ความตกลงการสงบศึกเกาหลีได้ถูกลงนาม ข้อตกลงครั้งนี้ได้สร้างเขตปลอดทหารเกาหลี เพื่อเป็นการแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และอนุญาตให้มีการส่งเชลยศึกกลับคืน อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญาสันติภาพไม่มีการลงนาม และทั้งสองประเทศเกาหลียังคงทำสงครามกันอยู่ และมีส่วนร่วมในความขัดแย้งที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ ในเดือนเมษายน ปี 2018 ผู้นำเกาหลีเหนือและผู้นำเกาหลีใต้ได้มาพบกันที่เขตปลอดทหารเกาหลี และทำข้อตกลงที่จะทำงานร่วมกันภายใต้สนธิสัญญาเพื่อยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการ แต่ทว่าต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากผู้แปรพักตร์ในฝั่งเกาหลีใต้ทำโฆษณาชวนเชื่อโจมตี ใส่รัฐบาลเกาหลีเหนือ และผู้นำเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน เป็นเหตุทำให้เกาหลีเหนือต้องระเบิดสำนักประสานงานร่วมของสองชาติเกาหลีในเมืองแคซอง ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ สาเหตุครั้งนั้นทำให้สองชาติต้องกลับเข้าสู่ความตึงเครียดอีกครั้ง อาจจะนำไปสู่สงครามเกาหลีครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ สงครามเกาหลีเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่มีการทำลายล้างมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตจากสงครามประมาณ 3 ล้านคน และพลเรือนเสียชีวิตทั้งหมดในสัดส่วนที่ใหญ่กว่าสงครามโลกครั้งที่2หรือสงครามเวียดนาม มันทำให้เกิดการทำลายล้างเมืองสำคัญต่างๆของเกาหลีทั้งหมด การสังหารหมู่จำนวนนับพันคนของทั้งสองฝ่าย การทรมานและความอดอยากของเชลยศึก โดยกองบัญชาการของเกาหลีเหนือ และเกาหลีเหนือกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย สำหรับเรื่องเล่าหลังสงคราม เรื่องสงครามเกาหลีคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย และจะนำมาปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไป สำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ